สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ลิลินค่ะ
ลิลินทำอะไรให้ครูครับวันนี้
ซองสุ่มขนมปัง
ซองสุ่มขนมปังเหรอ นี่เหรอขนมปังอะไรอะ
ใช่ค่ะ
มะนาวอะไรอยู่บนฟ้า มะนาวบิน
ไม่ใช่
อะไรอะทั้งนั้นนะ
มะนาวต่างรสมนุษย์ต่างดาว
<laughs> รถต่างดาว มีช็อกโกแลต ช็อกโกแลตดูไบขนมปังใส่ถั่วด้วย นะครูเดาว่ามันเป็นช็อกโกแลตดูไบใช่ไหม
ไม่บอก
<laughs> แกะเลยแล้วกันหนูแกะหนูแกะเดี๋ยวครูไปดู มาใกล้ๆมองไม่เห็น มาลุ้นครูลุ้นครูลุ้นเอง มันเป็นหนึ่งสองสามตะแดนอะไรอ่ะลูกเออช็อกโกแลตดูไบใช่ไหมเขียนไว้ช็อกโกแลตดูไบงับนะนี่เขียนมาให้ครูเต้ยนะครับโอเคอุ้ยน่ารักมากเป็นสกุชชี่เหรอลูก
ใช่เป็นรอบแรกที่ทำสวยที่สุดในรอบคลิป
โม
ไม่บอกอ่ะครูดูย้อนหลังได้เลย
อันนี้คือสวยสุดของหนูละ
ใช่
เออโอเคโอเคน่ารักมากโอเค อันนี้คือสวยที่สุดของลินแล้วนะโอเคแต่มันก็สวยจริงๆนะตรงนี้เขียนมาให้ครูเต้ยด้วยโอเคน่ารักมากครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย